สวัสดีครับ พบกับแอดมินแทนนะครับผม กับหวยลาววันนี้นะครับ ลาวรวมวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับผม ลาวรวมวันนี้เด่น เด่น 19 นะครับ ไปครับ 5 ครับ 0 2 3 ครับ 1 มา 19 ครับผม 15 นะครับ 10 12 13 9 มานะครับ 95 ครับ 90 92 93 หลักร้อยนะครับ 4 ครับ 419 นะครับ 415 410 412 413 495 นะครับ 490 492 493 นะครับ เน้นไปที่นะครับ 15 19 นะครับ 59 95 เนาะ 415 ครับผม 419 นะครับ 495 สำหรับแนวทางนะครับ หวยลาววัน ลาววัน ลาววันพฤหัสนะครับผม พฤหัสที่ 7 เนาะ ก็ขอให้เดินดีต่อไปเรื่อยๆ นะครับ สำหรับหวยลาวรวมถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง ก็โชคดีครับ สำหรับใครที่ชอบแนวทางหวยลาวรวมของแอดแทนก็จัดไปครับนะ ขอให้ 3 ตัวแตก ขอให้เด่นมาเด้งนะ ขอให้เริ่มแรกที่ลาวเอ็กซ์ตร้า 8 โมงครึ่งก็ 3 ตัวแตกเลยนะ โชคดีครับผม